วันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวคราวของเจ้า Honda ADV 160 RoadSync กันนะครับ ในปี 2026 ในไทยเนี่ยจะเข้ามาเมื่อไหร่แล้วก็เข้ามาตอนไหนนะครับ โดยทั้งนี้นะครับทาง Honda เนี่ยได้ทำการเผยโฉม ADV 160 ในรุ่น RoadSync ปี 2026 อย่างเป็นทางการเนี่ยในประเทศอินโดนีเซียมาแล้ว ล่าสุดนะครับ มีกระแสข่าวว่าเวอร์ชั่นไทยเนี่ยกำลังจะตามมาเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้ เสริมลายสกูตเตอร์พรีเมียมด้วยฟีเจอร์ล้ำสมัยมากๆ และไฮไลท์เด่นเนี่ยก็คือในรุ่น Honda RoadSync ที่สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเข้ากับตัวรถอย่างเต็มรูปแบบเลยนะครับ ช่วยยกระดับของเจ้า ADV 160 เนี่ยให้เป็นเสมือนเนี่ย SUV bike แบบ 2 ล้อเลยนะครับ ถือว่าดีมากๆนะครับ แล้วก็ช่วยเสริมความสะดวกสบายในการขับขี่มากๆ ทางด้านโฉมภายนอกนะครับ ยังคงงานดีไซน์แบบ Adventure แบบมินิมอลมินิมอลอยู่ตามลักษณะเดิมของเจ้า ADV 160 นะครับ แต่จะมีการปรับ detail เนี่ยให้ดูดุดันมากยิ่งขึ้น เช่นเส้นสาย fairing ด้านข้างนะครับ ก็จะชัดเจนแล้วก็ดุดันขึ้นกว่าเดิม ทางด้านไฟหน้าเนี่ยจะให้ LED พร้อมไฟ Daytime Running Light มาให้นะครับ แบบคมเข้มหล่อๆ และไฟท้ายนะครับก็จัด LED ทรงเรียว พร้อมบังโคลนท้ายดีไซน์สปอร์ตนะครับ และเสริมภาพลักษณ์เนี่ยใสลุยให้ชัดเจนและโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ทางด้านจุดขายนะครับ ก็อย่างที่เราได้กล่าวมาแล้วนะครับว่าจุดสำคัญสำคัญและไฮไลท์สุดๆ ก็คงอยู่ในระบบ RoadSync ก็คือการรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธเนี่ย โดยสามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ได้ผ่านหน้าจอ TFT ขนาด 5 นิ้ว พร้อมปุ่ม Multifunction Switch ที่แฮนด์ โดยสามารถนะครับสั่งงานด้วยเสียงรับสายฟังเพลง หรือแม้กระทั่งอ่านข้อความจากมือถือ โดยไม่ต้องละมือจากแฮนด์นะครับ เพิ่มความสะดวกสบายและก็ความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ทางด้านขุมพลังเครื่องยนต์ของเจ้า ADV 160 ในรุ่น RoadSync นะครับ จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 157cc ระบบ ESP Plus 4 วาล์ว มีระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ จะให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 11.8 กิโลวัตต์ และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 14.7 นิวตันเมตร พร้อมระบบ HSTC นะครับ ช่วยควบคุมแรงบิดล้อหลังนะครับ ไม่ให้ลื่นไถลนั่นเองนะครับ แถมยังมีระบบประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ได้ Smart Key อัจฉริยะ และระบบเบรกหน้าหลังแบบ Wavy Disc ขนาด 240 มิลลิเมตร ล้อหลังขนาด 220 มิลลิเมตรตามลำดับนะครับ แถมจะยังมีการเสริมช่วงล่างระบบ Subtank Suspension นะครับ รองรับการใช้งานจริงเนี่ยได้ทั้งทางเรียบแล้วก็ทางขรุขระ พร้อมล้อแบบ Dual ขนาดล้อหน้านะครับจะอยู่ที่ 110/80 วงล้อ 14 ด้านหน้านะครับ และก็วงล้อด้านหลังจะอยู่ที่ 130/70 ขอบ 18 นะครับ ความสูงของเบาะเนี่ยจะอยู่ที่ 780 มิลลิเมตร ระยะใต้ท้องรถนะครับแบบ Urban Explorer ที่มาพร้อมลุยได้ทุกสภาพถนนนั่นเองนะครับ ทางด้านอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับ ก็จะประกอบด้วยฟีเจอร์นะครับต่างๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น USB Type C สำหรับชาร์จมือถือเนี่ย อันนี้ถือว่าสำคัญมากๆสำหรับรถตระกูล ADV เลยนะครับ กล่องเก็บของใต้เบาะเนี่ยมีความจุถึง 30 ลิตร และบังลมหน้าเนี่ยสามารถปรับระดับสูงต่ำได้มากถึง 75 มิลลิเมตร รองรับทั้งการขับขี่ในเมืองนะครับ แล้วก็ออกทริปไกลๆ สำหรับเฉดสีแล้วก็รุ่นของตัวรถนะครับ จะแยกออกตามเฉดสีดังนี้นะครับ มีด้วยกัน 3 รุ่นด้วยกันนะครับ รุ่นแรกก็คือรุ่น CBS นะครับ จะมาพร้อมกับสี Glossy Black Glossy White แล้วก็ Matte Red ส่วนในรุ่น ABS นะครับ จะมีรุ่น Matte Black Matte Brown แล้วก็ Matte Green ในส่วนของ Matte Green นะครับ จะเป็นสีใหม่ และขนาดรุ่นสุดท้ายนะครับ ก็คือรุ่นท็อปสุดเนี่ยก็คือรุ่น RoadSync จะมาในสี Glossy Brown นะครับ พร้อมล้อเนี่ยจะเป็น Brushed Titanium เท่ลุกดูหรูสปอร์ต SUV เต็มขั้นเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวแพงสุด ส่วนเรื่องราคานะครับ เดี๋ยวคงต้องรอตอนใกล้ๆเปิดตัวนะครับ น่าจะมีราคาออกมานะครับ สรุปง่ายๆนะครับ เจ้า ADV 160 ในรุ่น RoadSync ปี 2026 นะครับ หน้านะครับอาจนะครับ อันนี้อาจนะครับ อาจจะมีการเปิดตัวในงาน Motor Expo ที่จะจัดขึ้นช่วงระหว่างคาบเกี่ยวเดือนพฤศจิกายนนะครับ ไปจนถึงเดือนธันวานี้นะครับ ทั้งนี้นะครับก็เจ้า ADV 160 เนี่ย ถือเป็นตัวเต็งในกลุ่ม Adventure Scooter นะครับ ที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ล้ำสมัยด้วยเทคโนโลยีเด่นๆมากมาย และสมรรถนะพร้อมลุย และแถมราคาเบาๆอีกด้วยนะครับ สามารถจับต้องได้ง่ายนะครับ ทั้งนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้านะครับ ทาง CAR Magazine Thailand ของเราเนี่ยจะนำมารายงานให้เพื่อนๆทราบโดยทันทีนะครับ และทางเราก็ไม่พลาดนะครับที่จะไปงาน Motor Expo นะครับ ถ้าเปิดตัวที่นั่นไม่พลาดแน่นอนนะครับ สวัสดีครับ